สวัสดีครับน้า วันนี้มารีวิวของครับ สั่งของจากลาซาด้ามา คันเบ็ด เรียกว่าคุ้มนะครับ ก็เลยมารีวิวให้มัน เผื่อน้าๆคนใดอยากได้นะ นี่ครับ คันเอาไว้ตกคลองนะครับ คัน UL ไกลครับ ผมเห็นว่างามครับ ผมเลยมารีวิวบอกต่อนะครับ น้าคนใดอยากได้นะ อันนี้ 5 ฟุตครับ ผมสั่ง 5 ฟุต อันน้อยๆเลย ตกปลานิลบ่อเหมาก็น่าจะดีนะ ผมไปลองเบิ่ง คันละ 200 เองครับ 243 บาท 243 บาทครับ งาม ผมเห็นแล้วคุ้มแฮงครับ ลายงาม เอิ้นว่าลายหยัง ลายผ้า อ่อนๆครับ ตกปลาคลองสบาย คันผมมันมีแต่คันยาวๆครับ มีแต่ 9 ฟุต 10 ฟุตไปเลย ลองสั่งคันสั้นๆมา ไปตีตามคลองต้นไม้หลาย ติดต้นไม้หมด ก็เลยสั่งคันน้อยๆนะ พอมี คันผมบ่ถึงกับแพงนะ พอสั่งมาใช้ครับ คันละ 200 กว่าบาทเอง ผมว่าน่าจะใช้ดีนะ ผมลองเบิ่งก่อน ล้างเคลือบครับ สั่งมาสองอย่าง อีกอย่างหนึ่งยังบ่ทันเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใด รอกครับ ตัวละ 109 บาท นี่ เบิ่งไปนำกัน สิคุ้มคือกันกับคันบ่ เข้าไปสั่งใน หาซื้อในลาซาด้า ลาซาด้า ไปกดเอาโค้ดส่งฟรีครับ เราบ่ต้องเสียค่าส่ง เราก็เสียราคาของครับ นี่ครับ ผมว่าจั่งใดก็ 100 เดียวจั่งใดก็คุ้มแล้วครับ บ่มีพลาสติกนะครับ เป็นกราไฟต์ครับ โลหะ เป็นกราไฟต์ แถมเอ็นมานำ เอ็นนี่มัน ผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นเอ็นใหญ่โพด ผมจะไปใส่เอ็นน้อยกว่านี้นะ เพราะว่ามันรอกน้อย คู่กัน ในงบแค่ 300 ครับ 52 บาท 352 บาท ได้จั่งซี้ครับ นี่ครับ ผมมีเงินผมสั่งอีกแท้ เอามาคู่กัน ยังกับคันระดับเป็นคันเป็นพันๆ นะครับ ไก่ส่งยังไง มักลายมันนำ ลายก็งามครับ มีหม่องเก็บเหยื่อครับ ล้อก็ลื่นนะครับ ของไอว่าครับ เอาไปหาเบิ่งในลาซาด้า ช้อปปี้ครับ 100 ต้นๆ 109 บาท 104 บาท แล้วแต่ร้าน ส่งเร็วครับ มื้อเดียว ฟังเสียง จะเสียงเป็นแนวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพลาสติกแน่เลย ตามราคาครับ มื้อนี้ก็มารีวิวของแค่นี้นะครับ ส่วนเหยื่อเราก็ได้ 3 มื้อแล้ว เดี๋ยววันเสาร์ผมจะมาผสมให้เบิ่งนะครับ กล้วยดอง โอเคครับ น้าๆ ท่านใดสนใจเข้าไปสั่งได้นะครับ แนะนำเลย คุ้ม ใส่คุ้มแท้ ราคาส่ำนี้ ฝากติดตามช่องจารน็อคเซียนปลาเล็กนะครับ ซึ่งเฮ็ดใหม่ๆ ครับ